น้องชายเป็นไงบ้างหายโกรธพี่ยัง อ้าวอะไรเนี่ยไม่สามารถส่งได้เน็ตกูเป็นอะไรปะเนี่ย อ้าวเนื้อหาไม่พร้อมใช้งานในขณะนี้นี่กูโดนบล็อกเหรอเนี่ยทุกคนครับชีวิตมันน่าเศร้าน้องชายของผมได้บล็อกเฟซผมไปแล้วครับทุกคนโคตรเศร้าเสียใจว่ะแม่งนั่นแหละครับทุกคนสาเหตุก็น่าจะมาจากคลิปที่แล้วที่พี่ไปแกล้งไอเหลี่ยมเข้ารหัสไปถอนต้นไม้หมดสวนอันนี้น่าจะโกรธจริงนะทุกคนถึงขั้นบล็อกเฟซพี่นะผมไม่สามารถติดต่อได้แต่ว่า Discord พี่ไม่มั่นใจว่ายังติดต่อได้หรือเปล่าถ้าติดต่อได้นะคลิปนี้พี่ก็บอกทุกคนเลยว่าทุกคนเห็นอะไรไหมนี่ครับ1 2 3 4 5ก็คือสัตว์เทพทั้งหมด5ตัวนะผมพี่จะเอาไปง้อไอเหลี่ยมนะต้องบอกเลยนะครับว่า5ตัวนี่ก็หลายร้อยเลยนะทุกคนตัวแรกก็จะเป็นดิสโก้บีตัวที่2ปลาหมึกตัวที่3ทีเล็กตัวที่4แลคคูนและตัวสุดท้ายก็คือแมงปอนั่นเองนะครับผมบอกเลยนะครับว่าทั้งหมดนี้ไม่รู้ว่าไอเหลี่ยมจะหายโกรธหรือเปล่าต้องรอดูกันนะครับก่อนอื่นก่อนใดเลยก็ต้องทัก Discord ไปให้ได้ก่อนไม่รู้ว่าจะตอบหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองไปทักกันเลยดีกว่าโอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ทำการเข้า Discord มานะต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ครับไอเหลี่ยม on อยู่นะทุกคนนี่ on ผ่านมือถือแต่ไม่รู้ว่าเล่น Roblox หรือเปล่าเพราะว่าไม่มีขึ้นแจ้งเตือนนะพี่ว่าใน Discord น่าจะยังไม่บล็อกนะเพราะว่าถ้าเกิดบล็อกเนี่ยมันน่าจะเป็นขึ้นออฟไลน์เลยนะแต่ถ้าขึ้นออนไลน์แบบนี้แสดงว่าน่าจะยังไม่บล็อกนะทุกคนเดี๋ยวเราลองทักไปดีกว่าดีครับน้องชายเฮ้ยอ่านแล้วว่ะทุกคนกำลังพิมพ์อยู่นะมีอะไรหายโกรธพี่ยังครับน้องชาย love อ้าวแล้วทีนี้อ่านไม่ตอบเลยว่ะทุกคนเฮ้ยกำลังพิมพ์มาไม่โอ้แสดงว่ายังไม่หายโกรธนะทุกคนเอาเป็นว่าพี่ไม่สนใจพี่กดโทรแม่งเลยละกัน ฮัลโหลสวัสดีครับน้องชาย
มีอะไรพี่
เอ็งบล็อกเฟซพี่เหรอ
ทำไม
บล็อกทำไม
แล้วพี่ทำทำไมล่ะลบส่วนผมอ่ะ
เอ้า ก็พี่บอกไปแล้วไงพี่ทำทำไมทำเพื่อความสุขไงน้อง
โอ้โหโอ้โห
เอ็งไม่ดีใจหรอได้สวนล้นๆอ่ะไม่ดีใจหรอโล่งเลยนะแบบปลูกอะไรก็สบายไง
ส่วนล้นๆเหมือนหัวเฮียไงฮะโหล
เอาเว้ย เฮ้ยอันนี้พี่มาดีพี่มาดีจะปากแซบหรอ
ไม่อยากจะปากแซบหรอกนะ
บอกไม่อยากจะปากแซบแต่เมื่อกี้เริ่มก่อนแล้วนะเริ่มก่อนแล้วหนึ่งดอกนะวันนี้พี่มางอเอง
เอาดี
แต่เองต้องกดบล็อกเฟซพี่ก่อน
ๆอ่ะได้
พี่มีเซอร์ไพรส์มาให้เองเว้ยอยากรู้ว่าคืออะไร
อยากรู้คืออะไรพี่
กูไม่บอก
เอาแล้วอยากให้รู้ทำไมอ่ะ
ไม่บอกปล่อยให้งง
โอเคได้มึงก็บอกต่อไปซะ
เอาหยอกหยอกกะโหลพูดเล่นปลดยังเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูในเฟซเนี่ยถ้ายังไม่ปลดก็ไม่ต้องเอา
หมดแล้วครับไปดูได้
ไหนวะส่งข้อความเฮ้ยส่งได้แล้วว่ะเองอยากรู้ไหมเซอร์ไพรส์คืออะไรเองเข้าเซิร์ฟวีมาเดี๋ยวเองได้รู้เลย
โอเคได้
นี่พี่อยู่เซิร์ฟวีเว้ยอยู่คนเดียวแบบชิลๆอ่ะครับดูดิปล่อยสัตว์เลี้ยงแบบไม่อยากจะโม้อ่ะทีเล็ก 3-4 ตัวครับดิสโก้บีเต็มสวนมีหรือเปล่า
ไม่มีครับพอดีผมเล่นแบบสายฟรีอะดิ
ขอดูสวน โอ้ยสายฟรีอุ้ยผลอะไรอ่ะน้องเดี๋ยวต้นเห็ดเหรอหรืออะไรอ่ะโอ้โหติดกี่สถานะเนี่ยประมาณ20สถานะได้นะเนี่ยราคาโอ้โหโคตรกากเลย2 ล้านล้าน
ก็สายฟรีไง
กดโดนตัวเอ้ยกดโดนตัวอีว่ะโหล
เอ้ยใจเย็นโหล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  อ่า
<laughs> หยอกหยอกวันนี้ไม่ได้มาแกล้งนี่มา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 สวนพี่พี่มีอะไรให้ดู เอ็งเห็นอะไรไหมน่ะเอ็งเห็นอะไรไหมหลังสวนอ่ะ ตรงรั้วไม้อ่ะเดินไปตรงรั้วไม้แล้วเดินกลับมา
ไหน
น่ะเดินไปเดินไป
ไหนอะ
เออเดินไปสุดเลยเดินไปแตะรั้วไม้อ่ะเดินไปแตะรั้วไม้แล้วเดินกลับมาพี่
นี่อ่ะต้นพริกเหรอ
เออ เดินมาเดินมา เห็นยังเห็นยัง
ไหนไม่เห็นสักตัวเลย
นั่นแหละก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็ไม่มีอะไรไง
ก็ว่าทำไมสวนมันโล้นมันหัวพี่เลยดูดิ
เอาเฮ้ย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 ปากระวังไว้เถอะปากแซบอีกรอบนึงอ่ะหายเลยอ่ะต้นเห็ดใหญ่ๆน่ะ
เออใจเย็นใจเย็นโหลของดีสำหรับผมเลยอันเนี่ย
อุ้ยมันแค่20สถานะเองพี่ขอลั่นได้ไหมขอลั่นได้ไหม
ไม่ได้ครับ
และเองเห็นอะไรในมือพี่ปะปึ๊บ
อะไรอะพี่
ปึ๊บ
เฮ้ยแป๊บแป๊บอะไร
เห็นอะไรปะเห็นอะไรปะเห็นอะไรปะปึ๊บ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้แค่ขิงหรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่ได้ขิงครับน้องแต่ว่าพี่จะมางอเองเว้ยหลังจากที่คลิปก่อนหน้านั้นน่ะที่พี่ไปแกล้งเองอ่ะพี่ขอโทษนะ
ได้ถ้าพี่ขอโทษผมผมก็ให้อภัยได้
โอเคน้องให้อภัยแล้วโอเคงั้นพี่ไปแล้วนะขอบคุณมากครับที่น้องให้อภัยละพี่ไปละ
เอา
อายอกพี่ไม่ขอโทษอย่างเดียวแต่ว่าพี่จะเอาสัตว์เทพทั้งหมด5ตัวมาให้เองด้วยแบบฟรีๆเลยเคป่ะ
เอาดีๆครับ
ก็เห็นสวนของเองน่ะพี่ไปเห็นสวนเองน่ะดูดิมีแต่ต้นกากๆผลกากๆดูปลูกแครอทแถมยังไม่มีสัตว์เทพๆสักตัวในสวนเลยเองมีสัตว์เทพๆไหม
ไม่มีเลยครับ
แล้วเองปล่อยสัตว์อะไรในสวนน่ะ
ไปยืมคนอื่นมาครับไปยืมบางวีมา
ไปยืมฟรีมาเหรอ
ใช่ครับ
ต่อไปนี้เองไม่ต้องไปยืมใครละพี่ให้เองเลย5ตัวเคป่ะ
เอาดี
นี่ตัวแรกครับดิสโก้บีเห็นสวนเองอ่ะกว่าจะได้ดิสโก้นี่ก็ต้องรอเสาร์อาทิตย์นะรอแอดมินแจกต่อไปไม่ต้องรอแล้วน้องนี่เอาไปเลยครับให้จริง
ๆโอ้ยของจริงว่ะอันนี้สัตว์ดุ๊บหรือเปล่าครับ
นี่ ไม่ดูครับน้องของแท้ 100% เปิดจากไข่ไหนถือดิน้อง นี่ได้ไปแล้ว1ตัวนี่
อย่างเฟี้ยว
ปลาหมึกบอกเลยสามารถเอาไปเลียนแบบสัตว์อื่นได้นี่เอาไปตัวนี้ก็โหดพี่ให้ไปเลยน้อง
โอ้โหย
ไม่เคยมีใช่ไหมไม่เคยมีใช่ไหม
ไม่เคยเลยครับพยายามหาเหมือนกันครับแต่พอดีว่าดวงไม่มี
ไม่เป็นไรครับต่อไปไม่ต้องรอแล้วน้องนี่อีกตัวหนึ่งทีเล็กตัวนี้ก็โหดสามารถขโมย mutation ไปแพร่ให้ได้ไป
นี่ขโมยของบาตุ้นนุ้ยมาหรือเปล่าครับ
ไม่ครับไม่ครับอันนี้ของพี่เองครับผมมา
อ๋อ
ตัวที่5เคยมีสวนทองคำยัง
ยังครับแต่พอดีผมไม่อยากมีอะส่วนทองคำเพราะว่าผมไม่อยากฟันเหลืองเหมือนไอวีอ่ะ
เอาไปเลยครับน้อง โอ้โหอันนี้ดูเลยครับปากแซบไม่เลิกแซบถึงคนอื่นนะอันนี้ไม่อยากได้แมงปอเพราะว่าทองคำมันอยู่ในปากเองอยู่แล้วหรือเปล่า
โอ้โหไม่ใช่ครับพอดีผมไปฟันทุกวันครับ
อ๋อเหรอแล้วไปนี่ครับตัวสุดท้ายแลคคูนอุ้ยแล้วตัวนี้เวลเยอะด้วย38แต่ตัวไม่ใหญ่มากเท่าไหร่เคยไปขโมยสวนคนอื่นยัง
ไม่เคยเลยครับตั้งแต่ที่แรกคูณมาเนี่ย
นี่เอาไปเล่นเลยน้องไปขโมยสวนคนอื่นแบบสายฟรีนะไป
ขโมยสวนพี่เป็นคนแรกก่อนเลย
โอ้ยสวนพี่นู่นดูโล้นขนาดนั้นมีอะไรขโมยน่ะดูดิโล่งโจ้งเลย
โล้นมันหนักหัวพี่ไง
โอ้โหดูปากหายโกรธพี่ยังเนี่ยพี่ให้สัตว์ต้อง5ตัวเนี่ย
หายแล้วครับแบบนี้พอใจเลย
โอ้โหพอใจเลยนะไอ้นี่ยิ้มหวานเลยนะแต่จริงๆตอนแรกไม่ได้โกรธอยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ยแอบได้ของฟรีนี่ยิ้มหวานเลยนะ
โอ้ โกจริงครับไม่ติงหนังด้วย
โอ้ยเชื่อได้ไหมเนี่ย
เคยโกหกไง
โอเคน้องถ้าเองหายโกรธพี่แล้วพี่ก็ดีใจว่ะใจชื้นขึ้นมาเลยพี่คิดว่าเองจะไม่หายโกรธพี่แล้วนะเนี่ยอันนี้หายโกรธจริงๆนะ
จริงครับ
ไม่หัวร้อนร้องไห้ด่าพี่แบบว่าอยากได้รหัสพี่แล้วเข้ามาลั่นสวนพี่ไม่มีเลยใช่ปะ
ก็ไม่แน่นะ
เฮ้ยก็ไม่แน่คืออะไรฮัลโหลนี่พี่อุตส่าห์มาง้อต้อง5ตัวเลยนะเว้ย
โอเคครับโอเคโอเค
เฮ้ยแต่เห็ดนี่มันน่าโดนว่ะ
เอ้ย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 ใจเย็นๆเหรอ
ได้ไหมสักนิดนึง
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ได้ครับ
โอ้แล้วเห็ดอันนี้ใหญ่กว่าของตุ้ยนุ้ยอีกอะ
เอ้ยออกเกมแล้วออกเกมแล้ว
ออกเกมเหรอเดี๋ยวพึ่ง
ใช่ครับเอ้ยแล้วเอาเครื่องค้างเลยเอาเครื่องค้างเอา
ยังมี เอา
เฮ้ยออกเกมเดียว
ออกเกมเหรอเอาออกเกมโอ้ย
เอา เอาออกเกมไม่ได้เอาเฮ้ยไอ้แกเอา
<laughs> อะไร
เห็นกูไอ้แก โอ้
พี่ไม่ทำอะไรเลยเซิร์ฟมัน lag หรือเปล่า
โอ้โหไม่เห็นผมเหรอเซิร์ฟค้างไงเนี่ยอุตส่าห์ดองมาตั้งนานโอ้ เหลือแต่ตอดูดิ
ลิด
ไอ
ขอบคุณสำหรับเห็นนะน้อง ขายได้เท่าไหร่วะเนี่ย2 ล้านล้านชิว
ไม่เป็นไรครับพอดีผมว่าผมอิ่มกว่าว่ะ
เฮ้ย เออว่ะเชี่ย
อืมอืม
<laughs> อย่าบอกนะ
อืม
ได้สัตว์ไป5ตัว
อืม
เอาไป
ขโมย
อ่ะมันเอาไปเล่นหรือมันเอาไปขายวะทุกคนชิบหายแล้วให้เอาไปเล่นนะเว้ยน้องฮัลโหล
เอาไปขายแล้วเว้ยไม่รอแล้วจ้า
เอาเฮ้ย